เฮ้ยมึง โอ้โห โอ้
ลูกครึ่งแอฟริกาครับ
เรียกเรียกอะไร
ครับ เออ มาจากไหนครับเนี่ย
อะไร
อ่า
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Mister Fight นะผมวันนี้ เราก็จะพาเนี่ยสิงห์อ่วม return นะผมหลังจากห่างหายไปนานหลังจากขาหักวันนี้ก็กลับมาทำคอนเทนต์เดิมของเขานะปลอมตัวรอบนี้ปลอมเป็นคนแบบสติไม่ค่อยดีนะผม
อ่า
เพื่อที่จะ
อุปกรณ์
เพื่อที่ปกติแม่งก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้พอดีเรามีงานมวยที่งานอะไรนะพี่
อ่าอินทราชไฟครับ
อ่าอินทราชไฟอินทราชไฟนะผมโอเคเดี๋ยวผมจะไป
ไม่ไม่สัมภาษณ์
เอา เอาสิงห์อ่วมเนี่ยไป
แต่งเลย
walk in ในงานทำไมมึงมึงมึงอยากพูดใช่ไหม
อยากพูดมาไงไม่ได้ออกช่องนานเลย
อันนี้ เดี๋ยวจะพาสิงห์อ่วมปลอมตัวแล้วก็แบบไป walk in หน้างานเนี่ยไม่รู้เขาจะให้ต่อยเปล่าสภาพเหมือนคนบ้า
เออ
เออไม่รู้เขาจะให้ต่อยหรือเปล่าแบบเดินไปโหยุ่งนี่ผมซื้อวิกมาเนี่ยลงทุนซื้อมาสองพันเลยแต่มันสวยเกินไปนะผมเดี๋ยว เราต้องคุ้มคุณคุ้มคุณ
ผมพูดหน่อยผมพูดหน่อย
คุ้มคุณหน่อยไอ้ยี่เสียดายที่หายเลย
กี่บาทนะสองพันเนี่ย
เดี๋ยวไปซักก็ได้
ผมจะยัง
ก็ยังไม่เหมือนหรอก ทำยังไงอ่ะ
นี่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  เออพี่นิดเอาแป้งโรยก็ได้นะเอาจริงอ่ะ
ฮะ
เอาแป้งโรยก็ได้นะ
เฮ้ยเหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือน
เหมือนแล้วเหมือนแล้ว
เริ่มใกล้แล้วเริ่มใกล้แล้วต้องต้อง
เออมีเศษเศษมีเศษเศษอะไรติดด้วยไม่ต้องแกะออกไม่ต้องแกะออก
มันโรยแป้งโรยแป้งโรยแป้ง โรยแป้งโรยแป้งโรย
เออ
เอาแป้งแป้งมาดิ เดี๋ยวเราต้องแต่งตัวให้เสียงอ้วมก่อนแล้วผมเดี๋ยวผมให้เสียงอ้วมแต่งตัวเสร็จแต่ผมไปดูงานว่าเออเขาควรผู้ชกอะไรขาดหรือเปล่านะป้าเสียงอ้วมมีอะไรจะคุยกับแฟนคลับเปล่าหายไปนาน
ก็ หายไปนานครับสำหรับคนที่คิดถึงกลับมาแล้วครับกลับมาวันนี้วันเดียวพอ
จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะไม่ต้องอะไรมากแค่ใส่วิกให้มันก็เหมือนสภาพแล้วสภาพมันคนไร้ร่อนอ่ะตอนนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกัน
อวตารว่าไงครับคอนเทนต์นี้
ใช้ได้ครับวันนี้ได้เจ็บตัวแน่นอน คนเก็บขยะผมน่าจะโดนเนี่ย
เฮ้ยเขาเอาถุงขยะมาปะเนี่ยถุงขยะ
อยากซัดนักบาส
อะไรนะครับ
อยากซัดนักบาส
อยากซัดนักบาสเราเป็นนักบาสเหรอครับ
หมดแปดนาที
นี่ครับ อันนี้เตรียมตัวแต่มึงแต่งหน้าเป็นซอมบี้ไปไหนเฮีย ฮะ
คนมีบ้าน
ฮะ
ติดเหล้า
ปกติมีบ้านป่ะ
ปกติไม่มี
ไอ้
มีแบงค์พันเลยพี่
อืม
แบงค์พันนะ
โอ้โหไอ้เหี้ย มันใช่เลยเนี่ย ไอ้สัตว์มึงเหมาะกับคอนเทนต์นี้มากๆอ่วม โอ้โห สุดจัด เฮ้ยมึงวิ่งไปหาเด็กดิวิ่งไปหาเด็กวิ่งไปหาเด็ก วิ่งไปหาเด็กเร็ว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 เออเร็วดิ
พี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมโดนเดี๋ยวผมลงเตะ
เฮ้ยวิ่งไปหาเด็กเร็วเดินไปหาเด็กเดินไปเดินเดินเดิน เด็กกู ฮะ
คอนเทนต์นะ
เอาเลย ไปไปไปอย่าไปยุ่งกับเด็กไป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 คุณคุณคุณอะไรคุณอย่ามายุ่งกับเด็กครับ
เฮ้ย
ตกใจเลยงงงงเลยงง งงเลย ให้เดินเดินไปเดินไป เดินไป
นอนนอน
ไอ้เหี้ยมันเหมือนเลยแต่ โอ้โห โอ้ โอ้โห
พอยังคงต้องเข้าห้องน้ำ ตาบักผมด้วย
ไอ้เหี้ยโคตรเหมือน ไอ้ต้องถามว่าเหมือนเหมือนไหมครับเหมือนไหม เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือน เหมือนจริง ฮะ
เปิดซีรีส์ฟูฟังบ้าง
ทำไมวะ
แล้วได้รู้จักโต
นี่ ไอ้สัตว์ มึงจะไปขอข้าวกินนั่นเนี่ย ฮะ
โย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  อ่า ถ้าคนเคยดูรายการที่แล้วนะครับ ก็จะจำหน้าจำตากันได้นะครับ ไปแล้วโชว์ให้โหดเลยนะครับ
ได้ได้ อุ้ย
วันนี้เติมมาได้เติมมาไหมครับ วันนี้ไม่วันนี้ไม่ได้เติม วันนี้น้องไม่มีคู่นะครับ เนื่องจากไปแล้วเก่งเกินครับ เก่งเกินอายุครับ มีใครสนใจ walk in ไหมครับผม ลูกครึ่งแอฟริกาครับ ลูกครึ่งแอฟริกาครับ
เรียกเรียกอะไร
ครับ เออ มาจากไหนครับเนี่ย เรายิ้มแบบนี้ นี่มาจากไหนครับ มาเนี่ยมาเนี่ยครับ มาจากไหนครับเนี่ย
ลูกครึ่งไนจีเรียครับ
ลูกครึ่งไนจีเรีย มาเจอลูกครึ่งแอฟริกา ดูจากสภาพแล้ว พักอยู่แถวไหนครับมีพักอยู่แถวไหน
ผมผมอยู่ผมนอนแถวเนี้ย
ใต้สะพานนะ
เนี่ย
อ๋อใต้สะพานเนี่ย
อยู่ตรงชุมชนน่ะ
แล้วจะมาต่อยมวยเหรอครับ
ครับ
ต่อยมวย เราไหวเปล่า ได้ไหม ต้องต้องลองไหม
เองเองเองต้องถามเราไหวหรือเปล่า
โอเค อะไรนะครับอะไรนะครับ
เราเราไหวไหม
แล้วคนดูคิดว่าไหวครับแขนหนาคนดูหน่อยครับ ดูดูหน้าคนดูหน่อยครับ อ้าว เดี๋ยว สากลได้ไหมครับ สากลนะหนึ่งยกโอเคครับ
นึกว่าเปอารัก
สากลหนึ่งยกครับ
เปอารักเวอร์ชันเลรอน ฮะ
เดี๋ยวทีมงานครับผมขอนวมสองคู่นะครับ
เจอใครอ่ะ โอ้โห
ลุกขึ้นลุกขึ้นไปนะครับ
ไนจีเรีย
อ่าลูกครึ่งไนจีเรียเจอลูกครึ่งแอฟริกาเอาเดือดครับคู่นี้เดือดครับคู่แฝดครับ อ่าคู่นี้สากลนะครับเนี่ยนี่ไงบอกแล้วไงเก่งเกินตัวเลยเก่งเกินตัวเลย สิงครับ อ่าคู่นี้ครับกติกามวยสากลหนึ่งยกสามนาที ชื่ออะไรครับพี่
สิงห์ครับ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากวัดรังสิตครับ
วัดรังสิตนอนอยู่ตรงไหนนะครับ
นอนอยู่ทั่วครับ
นอนทั่วแล้วเราชื่ออะไรครับ มาจากไหนครับ เห็นสภาพอย่างนี้คิดว่ายังไงคิดว่ายังไง ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันจะหยิบมีดมาแทงเหรอวะไอ้เหี้ย
จะไหวครับ
ตายอยู่เนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหวนะครับเอามาดูกันครับผม
อ๋อ
เวลาสามนาที เวลา ชก
ขายไปแล้วนะ
เชิงนั่งดูเชิงนั่งดู เนี่ยผมปิดตาผมปิดตามองไม่เห็นผมปิดตา
ชก
หนึ่งนาทีแล้ว หนึ่งนาทีผ่าน
หนึ่งนาทีผ่าน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว เอาเอาเอาพี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมสงสัยว่ามองเห็นหรือเปล่าม
องเห็นหรือเปล่ามองเห็นเปล่าเดี๋ยวผมปิดตาหมดแล้ว
ถอดวิกเลยถอดวิกเลยดีกว่าไอ้เหี้ยถอดวิกเลยดีกว่าพี่บังตาเออถอดวิกเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย โดนแล้ว ต่อยตายเลยเหี้ยชก ต่อยตายเลยเอ้า สองนาทีผ่าน
เออ โอ้ย โอ้ย เออ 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 ไอ้สัตว์ต่อยไปผมปิดหน้าไป
โลโลโลโอ้โหเด็กวัดไม่ธรรมดาเลยเนี่ย เป็นไงบ้างครับ
ผมซ้อมมวยพระอาจารย์เหรอ
เขาเหมือนกับพระอาจารย์
เออเออ
เด็กวัดเป็นยังไงบ้าง เอาเรื่องแล้ว นี่ครับไม่ธรรมดา
มาจากลูกครึ่งอะไรนะ
แอฟริกา
แอฟริกาพูดแอฟริกาช่วยดิ
พูดไม่ได้ครับ
ยุงแอฟริกามีแต่เดิน โอเคครับโอ้เจ๋ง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 
ธรรมดาพี่ไม่ธรรมดา
ไงครับไปไหนต่อครับ
ผม กลับนอนวัดครับ
ฮะ
นอนวัดนะครับ
นอนวัด
ใช่
โอเคมาเจอกันอ่ะค่าตัววันนี้
ขอแบงค์ร้อย
อ่ะใช้ให้หมด ไปไปไป โอ้ยลำบากร้านเขาอีก <laughs> เราล้างหรอกเดี๋ยวมันไม่ขึ้นแล้วหน้ามึงอ่ะไม่มีที่ขึ้น เออ